เทรนด์ใหม่ครอบครัวกำลังมา เราแต่งห้องนอนที่หัวหินให้คุณแม่ เราจะได้ทดลองพร้อมๆกัน เพราะว่ากันว่าโลกใบนี้มีสีที่ทาปุ๊บ อีกแป๊บเดียวเธอก็ปุ๊บปุ๊บกลับเข้ามาอยู่ได้เลย ดื่มน้ำครับ
อ่าขอบคุณครับ
สวัสดีคนดูครับบ้านและสวน Family นะครับโอ้ อี พี นี้เนี่ยมันถึงวาระของของบ้านผมแล้ว คุณเป๊กคุณนิวก็มีพี่นุ่นพี่ท็อปเขาก็จะไปเป็นแบบสามีภรรยาคู่รักต่างๆนะครับวันนี้ฉีกแนวเลยเทรนด์ใหม่ครอบครัวกำลังมาผมและคุณแม่นะครับหนึ่งเดียวไม่มีทางเลือกทั้งแม่และลูกเพราะว่าแม่ก็มีผมคนเดียวผมก็มีแม่คนเดียว
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไงลองถามคุณพ่อไปไหมว่ามี
เอ้า อ๋อพ่อมีเพิ่มครับคือวันนี้เนี่ยพามาหัวหินเลยเพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับเพื่อมาเที่ยวเฉยๆครับ
ไม่
ฮะ
เห็นบอกว่าจะมาชวนแต่งคอนโดใหม่ไง
สคริปต์เป๊ะมากครับนี่ ที่นี่ครับคือคอนโดที่ผมเนี่ยซื้อเอาไว้ปีที่แปดมันก็จะเริ่มมี
ปีที่เจ็ดเจ็ด
มีอ่ะปีที่เจ็ดกว่าๆอ่ะแปดโดยประมาณนะครับมันก็จะมีคือถามว่าทุกวันนี้เนี่ยมาพักผ่อนกันคุณพ่อคุณแม่เขามาของเขาเนี่ยเขาก็ยังมีความสุขที่นี่อยู่แต่สำหรับมุมมองผมเนี่ยผมรู้สึกว่าบางอย่างมันต้องเริ่มเปลี่ยนแล้ววันนี้ก็เลยพาทีมงานเนี่ยมาดูหน่อยว่ามุมห้องแบบห้องนอนแม่เนี่ยทุกห้องที่เป็นห้องแม่จะเหมือนกันหมดอ่าอ่าจะเริ่มมีไอ้กำมากงแก้งมากงแก้งอะไรติดเต็มไปหมดเดี๋ยวพามาดูหน่อยว่าห้องนอนเดิมของแม่เป็นอย่างไรแล้วจะเปลี่ยนแปลงให้มันสวยขึ้นในปีนี้ได้อย่างไรบ้าง
เจ็ดกว่า ดีโอเค
นี่ห้องนอนแม่ซึ่งถือว่าเป็นที่ลึกลับที่เขาไม่ยอมจะให้ใครได้มา
ไม่ไม่ลึกลับ
ผมเนี่ยจะพาคนดูมาดูว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงตกแต่งเพิ่มเติมให้มันสวยงามขึ้นคือจริงๆที่นี่เนี่ยซื้อมาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าการแต่งห้องสไตล์ของคุณแม่นะครับง่ายมาก
ถูก
แค่คุณเอาของที่คนที่คุณรักให้มา
มาไว้
เข้ามาไว้ในห้องที่คุณชอบมันจะกลายเป็นการแต่งบ้านสไตล์แม่ทันทีสไตล์สไตล์สไตล์แม่ทันทีเช่นรูปภาพหลานสาว
หลานสาวคนเดียวเขาว่าตอนฉันเขาอยู่มัธยม
วาดมาเลย เอารูปภาพมาเลือกกันมีอยู่ เจ็ดแปด รูป
<laughs> ไม่เอา
เออลูกชอบรูปไหนลูกโอ้ก็สวยทุกรูปนะน้องวาด
น้องวาด
แต่ถามว่าต้องเอามาติดไหมไม่เอาแม่เข้ากรอบแล้วก็มาติดไว้ผมว่าเอ้า อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยผ้าริ้วอะไรที่เขาชอบใจนะทำเองเอานี่นู่นมาต่อกัน เขาก็เอามาใช้ของเขา เขามีความสุขของเขาอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรผิดถูกเลย เราแต่งห้องนอนที่หัวหินให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ได้ดี
เริ่มจากสิ่งที่เป็นพื้นฐานของห้องที่สวยที่สุดครับ นั่นคือการทาสีผนังห้องที่ดี เราจะได้ทดลองพร้อมๆกัน เพราะว่ากันว่าโลกใบนี้มีสีที่ทาปั๊บหายใจสองทีเดินกลับเข้ามาอยู่ได้เลย
ไม่ไม่จริงเพราะว่าเวลาทาสีอะลูก
ทำไมครับ
มันจะเหม็นหลังจากที่ทาเสร็จแล้วมันจะต้องมีกรรมวิธีว่าทำยังไงจะต้องดูดกลิ่นสีใหม่
เอากระแป๋งน้ำมาใส่ใส่ถ่านหุงข้าวใส่มะกรูดลงไป
มะกรูด <laughs>
นั่นคิดแบบยุคหินเก่า ปี สองพันยี่สิบ ทาปุ๊บ อีกแป๊บเดียวเธอก็ปุ๊บปุ๊บกลับเข้ามาอยู่ได้เลย มันช่างโล่งซะเหลือเกิน มุมเนี้ยที่เรากำลังนั่งกันอยู่ เจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่าได้ใช้ประโยชน์จากเขาเนี่ย น้อยครั้งโต๊ะทานข้าวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
จริง
ทุกอย่างเนี่ยเราเดินเข้ามา เราก็จะเทไปทางนู้นหมดเลย ตรงนี้มันจะเกิดประโยชน์ที่เกิดขึ้นในค่อนข้างน้อยครั้ง ปรึกษากับทีมงานบ้านและสวน Family ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ ถ้าเกิดมันจะสร้างชิ้นงานเวลาเรามาพักผ่อนลูกพกงานมาทำด้วย แล้วมันเกิดตรงนี้ได้
ๆแต่จริงๆแม่ซื้อมาเนี่ยใช้หนเดียว
ใช่ คือแม่บอกว่า เฮ้ย อย่างนี้ เดี๋ยวเผื่อว่าใครมา มันจะได้เป็นแบบมีโซฟาเบดไว้นอน
ไม่เผื่อเผื่อ น้องๆมาหลานมา
อ่า อือ
จะเป็นโซฟาเบดค่ะแต่ว่าตั้งแต่ซื้อมาเขามาหนเดียวเอง
โอ้โหย เอาจริงๆเนี่ยสองห้องนอนยังนอนไม่ครบเลย ถ้าอนุมัติเนี่ยจะจะเปลี่ยนมุมนี้ให้มีประโยชน์เลย
<laughs> แล้วแต่ลูกเลยลูก โอเค
แล้วสะสวยแน่นอน ถ้าอนุมัติเดี๋ยวเซ็นโอนลอยไว้เลย
<laughs> อยากทำอะไรทำมาบ่อยๆ
งานการไม่ต้องทำกันแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าวงั้นเราปรับปรุงมุมนี้กันหน่อยดีกว่าครับ วันนี้นะครับเลือกใช้สี Nippon Paint Air Care ครับ ทาสีเนี่ยสวยอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องไม่มีกลิ่นฉุนนะครับ แล้วก็ฟอกอากาศได้ ยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียนะครับ แถมยังดูดซับสารฟอร์มาลดีไฮด์ด้วยนะครับ ไม่เกิดมลพิษสุขภาพดีเนี่ยมันต้องดีจากภายใน หายใจเข้าไปไม่ต้องดีก่อนคุณ เริ่มเลย เราจะมาเริ่มทาสีกันนะฮะ อันนี้นี่คือผนังที่ผมเตรียมทาสีรองพื้นไว้แล้ว อย่างที่บอกครับเราเลือกใช้สี Nippon Paint Air Care นะ เบอร์เนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะก๊อปผมเลยนะ สามหนึ่งสี่สี่ ที ครับ ขั้นตอนแรกคือคุณควรจะเอาถาดเนี่ยใส่ไปในถุงพลาสติกก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเทสีลงไปใช่ไหมครับ แล้วก็ทำงานจนเสร็จเรียบร้อย เมื่อคุณจะทิ้งเนี่ยคุณจะได้รวบเนี่ยไปทั้งยวงเลยไม่ต้องแบบไปเทไปล้างแล้วก็เทสีที่เกิดขึ้นลงไปในท่อแล้วมันก็จะเกิดมลพิษซะเปล่าๆนะครับ เรารวบให้มันอยู่ในถุงพลาสติกของเราซะเลยดีกว่านะครับ คืออันนี้ทาง Nippon Paint เขาแจ้งผมมานะว่าเป็นแบบสีน้ำเกรดพรีเมียมซึ่งจากประสบการณ์การไม่เคยทาสีบ่อยนะครับแต่จากประสบการณ์การดมสีแล้วเนี่ยถือว่าอันนี้ยอดเยี่ยมนะไม่มีกลิ่นฉุนเออเอาสิเอากับเขาสิผมว่าจริงๆแล้วคิดว่ามันจะยากกว่านี้นะแต่อันนี้ทาเองก็ง่ายดีนะครับถ้าเกิดไม่มีกลิ่นฉุนแบบนี้สามารถทำเป็นกิจกรรมครอบครัวยังได้เลยนะชวนชวนกันมาทาสีเออบันเทิงดีเหมือนกัน เฮ้ยผมว่าผมได้อาชีพใหม่ว่ะ คือเมื่อกี้เนี่ยผมนำคุณแม่ไปเก็บตัวไว้ในสถานที่ปิดนะครับไม่ให้คุยกับใครและเมื่อคุณแม่เดินกลับมาก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงทีมงานหรือเรียกว่ากองโจรก็ได้ได้กระทำการทำห้องของเราเนี่ยให้มันน่าอยู่ขึ้นให้มันมีประโยชน์มากขึ้นแล้วก็สำคัญคือทำให้อากาศในห้องเราเนี่ยดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วย
ตอนเดินเข้ามามีความรู้สึกว่าเออช่างเลือก
ครับ แน่
<laughs> สีถูกใจ พอแบบเข้ามาถึงเนี่ยคือนั่งนั่งอยู่ เอ๊ะทำไมสีไม่เท่ากัน
เอา
แต่ว่าพอแบบยืนดูแล้วแบบเออมันสวยดีนะ จากแบบเข้มแล้วก็มาอ่อนหน่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบคือเข้ามาเนี่ย เตรียมแล้วว่าแมสอยู่กระเป๋านี่
อ๋อเพราะว่า
แต่ว่ามันไม่มีกลิ่นจริงๆอะ
ภาพจำแรกของการทาสีของคนอายุเท่าคุณแม่เนี่ยการทาสีคือเรื่องใหญ่กลิ่นเนี่ยมันจะฟุ้งอยู่ในบ้านคุณในห้องคุณเนี่ยเป็นเวลานานมากนะครับแต่ว่าห้องนี้มันเป็นห้องที่พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างแม่อาจจะตัดสินไม่ได้ว่าสีเนี่ยมันไม่มีกลิ่นจริงหรือไม่
ภาพจำ อืม
ในห้องนอนดีกว่ายังไม่เห็นว่าลูกเนี่ยเปลี่ยนอะไรในนั้นบ้าง
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวพาไปชมครับ
อ๋อนี่พามามุมตัวเองก่อน
พามามุมนี้ก่อนมาแบบน้ำย่อยน้ำย่อยเอ้ยเอ้ย
โอเค โอเคโอเค
คำถามแรกที่ผมและทีมงานทุกคนวันนี้จากบ้านและสวน Family กังวลอยู่ครับ สวยไหมครับ
สวยครับ
นี่ถ้างั้นปลอดภัยแล้ว
นี่
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยบอกไปว่าแม่ผมเนี่ยไม่ใช่อะไรก็ได้นะ
สวยจริง
คือเขาจะต้องเลือกสิ่งที่เขาคุ้มค่าถูกใจที่สุด สีนี้สดชื่น
สดชื่น
ตื่นมาแล้วเจอสีที่มันทำให้หัวใจเราสดชื่นแบบนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปอ้าวสังเกตนะครับง่ายๆเลยคือแม่จะมีสีที่สะอาด ป้องกันไวรัส ป้องกันแบคทีเรีย รูปภาพที่วุ้นเส้นเป็นคนวาดตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในกรอบเหมือนเดิม
อ่าฮะ โอเค
เมื่อกี้นี่เรานั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่น ห้องมันค่อนข้างกว้าง
ใช่
เราทาสีห้องนี้กัน โดยไม่ได้เปิดหน้าต่าง ใช้เวลาเท่ากันประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองตอนนี้ไม่มีกลิ่นสีเลยนะ
ไม่มี
จากใจผมเลย
ต้องบอกว่าวิวัฒนาการเขาแบบได้เยี่ยมมากจริงๆอืมไม่มีกลิ่น
ครับ ครับสำคัญเลยคือทาง Nippon Paint Air Care เนี่ยเขายังยืนยันว่านี่คือสีที่สะอาด ทาสีเนี่ยสวยอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องไม่มีกลิ่นฉุนนะครับ แล้วก็ฟอกอากาศได้ ยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียนะครับ แถมยังดูดซับสารฟอร์มาลดีไฮด์ด้วยนะครับ ไม่เกิดมลพิษสำคัญถ้าเกิดคุณจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งให้คนที่คุณรักสีอะไรที่มันกำลังจะเป็นสีที่เจ๋งที่สุด คุณเลือกแบบนั้น คุณเลือกของแบบนั้นเข้ามาให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้ววันนี้ผมก็รู้สึกว่าสบายใจถ้าเขาจะมา
พักได้เลย
พักไปเลยพักแซรอยก็ได้เลย
<laughs> ไปก่อน โอเคโอเค
อันนี้แล้วแต่เลย บอกว่า Nippon Paint Air Care เนี่ยคือสีที่แคร์คุณ ใครไม่แคร์คุณ สีเนี่ยแคร์คุณ ผมต้องขอบคุณนะครับ ทางบ้านและสวน Family นะครับ ขอบคุณก่อนเลย
ค่ะ
มาอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย แล้วก็มาทำห้องพักผ่อนของคุณพ่อคุณแม่ให้ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณไปยัง Nippon Paint ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วผมกับคุณแม่วันนี้ลาเลยนะ บาย